ข้าวดัง
ข้าวดังร้อนๆ
โรยเกลือเออ
เอ้ยไม่โรยต้องโรยท่านี้สิ เออ
ชิมได้ <laughs> ข้าวดังโรยเกลือตอนเช้า
นี่เช้าเลยฟังเสียงไก่ได้ตอนนี้
ที่กรุงเทพหากินไม่ได้นะ ถ้าไม่หุงข้าวเตาถ่านกับเตาแก๊สหากินไม่ได้
ดังดังแปลว่าอะไรดัง
ป้ายกระดังเนาะ
กระดังเหรอ
เออมันมันมันไปเกาะอยู่ข้างล่างหมดอะ
ข้าวก้นหม้อ
เออข้าวก้น ก้นหม้อที่มันที่มันจะไหม้อะมันไม่ไหม้ก็ไม่ไหม้ ไม่ไหม้นั่นแหละ
ข้าวดัง มันไม่ได้เรียกมันไม่ไหม้หรอกมันกำลังดี
กินไปแล้วมันก็จะกรึบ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  อืมคล้ายๆไอ้ คล้ายๆข้าวไอ้นั่นอ่ะ ข้าวปิ้งอ่ะ
อืมข้าวจี่
คล้ายข้าวจี่
อืม
แต่อันนี้มันไม่ได้จี่ไงมันอยู่ก้นหม้อ
อืม
อยากรู้ก็ทำกินเอาเด้อทำเนี่ยได้แต่ข้าวก้นหม้อเสร็จแล้วข้าวนั่นก็ทิ้งไป
ไม่หุงข้าวเช็ดน้ำให้มันเป็นก่อนก่อนจะได้ข้าวดังกินนะ <laughs> สมัยนี้เขาใช้แต่หม้อหุงข้าวหุงข้าวแบบเช็ดน้ำให้เป็นก่อนมันถึงจะได้แบบนี้
<laughs> ฮะ
สมัยนี้เขาหุงแต่หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ถ้าไม่หุงเตาถ่านกับเตาแก๊สทำไม่ได้
เอออยากรู้ก็มากินอยู่ทุ่งวังนี่แหละ
นี่นี่นี่ สวย
ต้องไปดูตอนแงะด้วยเนาะ นี่อยากได้ข้าวดังต้องหุงข้าวอย่างนี้
อยากได้ข้าวดัง
อืมต้องหุง เตาถ่านนี้ อืม